Trzy rodzaje mięsa, potem są tak: warzywa ogrodowe gotowane dodatkowo, ziemniaki z koperki, ziemniaki
หน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะ
szczypiorkiem, surówki trzy rodzaje, woda, napoje owocowe, herbatka, trójka na osobę, kawa.
อะไรของอเล็ก
Krzyk usłyszał cały świat. Wymowny transparent i głośne słowa „Przerwijcie wojnę” wybrzmiały w programie na żywo podczas wieczornych wiadomości.
W правительстве обсуждали, как сохранить.
สวัสดีค่ะ ดูข่าวเมื่อกี้แล้วเครียดนะคะ วันนี้อยู่บ้านแล้วก็ดูข่าวทั้งวันเลยเกี่ยวกับยูเครนเกี่ยวกับรัสเซีย
Right.
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะข้างบ้าน
Chodź.
เดินไปประมาณห้านาทีนะคะ เดินลงมาก็ถึงเลย วันนี้
Good from sky.
Like this
Not only street. It's better view if you will see the
โอเค เข้าใจ เข้าใจละไปหาข้าวกินดีกว่า
Kalkin, Kalkin Lekai.
ไปกินข้าว เมื่อกี้นะคะ เป็น เป็นข่าวของอ่า รัสเซีย ข่าวรัสเซียประมาณว่า รัฐบาลเขาบอกว่าให้ ให้ประกาศให้พูดไปแบบนี้นะ ให้พูดแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าด้านหลังเขาก็จะมีการถือป้ายโชว์ว่าเกิดอะไรขึ้น ความจริงมันเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่แบบนั้นนะ อ่า แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็มีโทษจำคุกประมาณสิบห้าปีนะคะอ๋อปวดหัว ตอนนี้ข่าว ข่าวยูเครน ข่าวรัสเซียปวดหัว พอดีจะถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ
Right.
ไว้
Dog.
หมาหาย
No gdzie ty jesteś?
<laughs> หมาหาย
Gdzie ty jesteś? No gdzie ty jesteś? Chodź tu. No gdzie ty jesteś? Tu idziemy. Tu, dupeczkę tu, dupeczkę. Chodź.
ห่อตู่บายเปียเชกร้านเปิดไหม ร้านเปิดนะคะ
Noga pies.
บรรยากาศในร้านอาหารนะคะ
กินข้าว
สั่งไวน์มาดื่มนะคะคน
Mm. I drink so much wine.
ร้านนี้ทำเลก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าลูกค้าเขาเริ่มเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่พวกเขาก็จะมีกลุ่มนะคะ มีกลุ่มให้ลงโปรโมท เขาก็จะโปรโมทสินค้าว่าวันนี้เรามีอาหารอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะโปรโมทลงในกลุ่มนะคะ วันนี้นะคะ คนไม่เยอะนะคะ ปกติบางวันมาตอนค่ำเนี่ยคนเยอะมาก ไม่มีแม้จะนั่งเลยนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงอ่าช่วงที่เขาเอาคนเข้ามา หมายถึงคนเอาคนยูเครนเข้ามานะคะ คือแล้วอ่าบางคนเขามีญาติพี่น้องอยู่ในกลุ่ม เขาก็จะมาพักอาศัยตามญาติตามบ้านญาติพี่น้อง แล้วเขาก็จะพากันมากินข้าวร้านอาหารนะคะ แล้วมันก็คือแบบว่าเต็มจะมีการจองเต็มไปหมดเลยนะคะ หาที่นั่งแทบไม่มีนะคะ อาทิตย์ที่แล้วน้องมานั่ง คือต้องรอคิวนะคะ ต้องรอคิวนั่งเพราะว่าคนเยอะมาก แต่วันนี้ช่วงนี้ก็คือเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ก็อ่าอาจจะมาไม่ค่ำมากนักนะคะ ก็มีที่นั่งนะคะ แต่ว่าถ้าค่ำกว่านี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนที่นั่ง อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ในเมืองในเมืองเท่าไหร่นะคะ เป็นเหมือนกับต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าก็จะมีพวกร้านอาหาร มีซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เริ่มขยับขยาย
Why not?
อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้ของน้องนะคะ อันนี้ของอเล็ก อะไรของอเล็กนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ
Trzy rodzaje mięsa, potem są tak, warzywa ogrodowe gotowane dodatkowo, ziemniaki z koperty, ziemniaki
หน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะ
szczypiorkiem, surówki trzy rodzaje, woda, napoje owocowe, Pół litra na osobę, kawa, herbata jedno
รสชาติก็จะเผ็ดๆนะคะ
Kawa po jednej, kawa, kawa z fetą, tak? Więc to nie jest kawa z przelewowego czy kawa z
Do you want try?
Yeah.
kawa z filtrem. To jest
You want some?
na osobę,
Yeah, we can change.
jakieś dodatkowe przekąski, to tam przekąski są jeszcze.
กุ้งตัวใหญ่มาก
To różnie, to jest różnie cena w zależności od kasy, jak tego. Nie ma problemu.
ถ้าต่างชาติที่ชอบ หรือว่าคนไทย อ่า ที่ชอบรสชาติ เผ็ดๆนะคะ คือร้านนี้ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ใช่อาหารเอเชียนะคะ แต่ว่า เอ่อ บางเมนูบางรายการนะ เขาก็ทำให้เราได้
Yeah. You want?
ขออนุญาตครับ ผมกินไม่ถนัดนะ วันนี้เจ้าใบยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ทั้งวันละ
See? Yours, yours is better.
Yeah. มาค่ะ มากินอาหาร อาหารค่ำด้วยกันนะคะ รสชาติจะคล้ายๆผัดขี้เมาบ้านเราเลย
Kojarzy pan z jakąś ofertą tutaj energetyczną do nas?
เดี๋ยวเราจะสั่งสลัดกันต่อนะคะ
Mo- można. Jeszcze bym wziął sałatkę z tą Cezara z krewetką.
Dobrze. I to tyle, tak?
Mhm.
สั่งสลัดต่อนะคะ ไม่อิ่ม
Też krewetki fajne, duże. I jeden taki. Idziemy? Going?
We
My food, twenty uh, salad.
you not ask the price?
No, she, she just told me how much.
But
Mm.
she not explain about.
Salad is thirty zloty. fifty. Yeah, it's like forty, I think forty-five maybe is your food.
ออกมาจากร้านแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ อ่า กินอาหารเข้าไปแล้วก็อยากไปซื้อ อ่า วุ้นเส้นที่คล้ายๆของเขานะคะ ไปทำที่บ้าน เพราะว่าเมื่อวานซื้อกุ้งมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีเส้น ก็จะลองไปหาดูเส้น เส้นหมี่ที่มันเป็นสีดำนะคะ เอามาผัดใส่กุ้ง เอามาผัดแบบเผ็ดๆนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเรื่องราวของน้องในโปแลนด์นะคะ บางครั้ง บางคลิปก็อาจจะมีสาระบางคลิปโอ้ be careful บางคลิปก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรนะคะ แต่ก็ก็ขอขอบคุณนะคะที่ยังมาให้กำลังใจมาติดตามรับชมเรื่องราวต่างๆ ในโปแลนด์ของน้องนะคะ
Play.
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนสวัสดีนะคะ จะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.